9 กรกฎาคมนี้มาแน่กับเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ ที่ล่าสุดนะครับก็ได้มีการประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการจากทาง Toyota กันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกกันอีกด้วย ซึ่งเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ BSUV Crossover ซึ่งคู่แข่งในตลาดโดยตรงของเจ้า Toyota Corolla Cross ตัวนี้นะครับ นั่นก็ได้แก่ Mazda CX-30 Honda HR-V Nissan Kicks Subaru XV และ MG ZS นะครับ อันนี้ไม่รวมคู่แข่งในค่ายเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ Toyota CHR นั่นเอง โดยเจ้า Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐาน TNGA Platform นะครับ โดยจะใช้แพลตฟอร์ม TNGA-C ที่ใช้อยู่กันใน Toyota Corolla Altis นั่นแหละครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็จะให้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้เจ้า Corolla Cross ตัวนี้มีการเกาะถนนที่ดีเยี่ยม และมีความนุ่มนวลไปพร้อมๆกันนะครับ
Okay.
แต่มีบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ทาง Toyota นั้นก็มีเจ้า CHR แล้ว แล้วจะเอา Toyota Corolla Cross ตัวนี้มาแข่งกันอีกทำไมล่ะครับ อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในตลาดนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLC นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเจ้า Mercedes-Benz GLC ตัวนั้นนะครับ จะมีกันอยู่ 2 รุ่น ซึ่งก็คือรุ่น GLC แบบ SUV ธรรมดา และก็รุ่น GLC Coupe นะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนนั้นอยากได้รถอเนกประสงค์ crossover แต่เป็นสไตล์แบบสปอร์ต ก็จะไป GLC แบบคูเป้ แต่ถ้าหากว่าใครเน้นความสะดวกสบายกว้างใหญ่ ไปกันได้ทั้งครอบครัว เขาก็จะไปเล่นเจ้า GLC ตัว SUV ธรรมดากันนะครับ ก็เหมือนกับทาง Toyota นะครับ ที่เปิดตลาด CHR ออกมา ตอนแรกนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นวัยรุ่นนะครับ เพราะว่ารูปทรงอันโฉบเฉี่ยว ด้านท้ายสไตล์คูเป้ แต่ว่าอรรถประโยชน์การใช้สอยด้านในนั้น อาจจะไม่ตอบโจทย์คนที่มีครอบครัวสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้านหลังนี่นะครับ แคบมากเลยทีเดียว กระจกหน้าต่างนี่ก็แทบจะมองไม่เห็นวิวภายนอกกันเลยนะครับ ดังนั้นลูกค้าที่ชอบ Toyota และชอบรถ BSUV สไตล์ Crossover อาจจะยังไม่ถูกใจกับเจ้า Toyota CHR นะครับ ซึ่งเจ้า Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมาปิดจุดบอดตรงนี้ทำให้ตัวเลือกในตลาดของทางค่าย Toyota นะครับ มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เคยไม่สนใจเจ้า CHR นะครับ ก็จะต้องมาจับจองแล้วก็ต้องมาซื้อเจ้า Toyota Corolla Cross ตัวนี้อย่างแน่นอน ด้วยประโยชน์การใช้สอยที่ดูแล้วอเนกประสงค์มากกว่า CHR นะครับ ดังนั้นเจ้า 2 คันนี้นะครับ ทั้ง CHR และเจ้า Corolla Cross นะครับ จะแบ่งแยกลูกค้าในตลาดได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ทับลายกันอย่างแน่นอน
Okay.
ซึ่งด้านขุมพลังของเจ้า Toyota Corolla Cross ตัวใหม่นี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ นั่นก็ได้แก่ รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร 1,798 ซีซี ที่กำลังแรงม้าสูงสุด 140 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 175 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ล็อกผู้เล่ 7 สปีด ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง E85 กันเลยนะครับ และอีกเครื่องยนต์หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรไฮบริดที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่แรงดันไฟฟ้า 600 โวลต์ ให้กำลังสูงสุด 72 แรงม้า แรงบิด 163 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ แรงดันไฟฟ้านั้นก็อยู่ที่ 201.6 โวลต์ 28 โมดูล 6.5 แอมป์ฮาวซึ่งถ้าเรานำมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์มารวมกันนะครับ ก็จะได้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้ากันเลยทีเดียว แล้วก็จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดแค่ E20 นะครับ ซึ่งจากที่ฟังดูสเปคเครื่องยนต์ทั้ง 2 แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นสเปคเครื่องยนต์ที่ทำตลาดอยู่ใน Toyota CHR นั่นแหละครับ เหมือนกันเลยทั้ง 2 เครื่องยนต์ โดยด้านมิติตัวถังของเจ้า Toyota Corolla Cross ที่มีการปล่อยกันออกมานะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,460 มิลลิเมตร กว้าง 1,825 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 161 มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่ามิติตัวถังของ Corolla Cross ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งความยาว ความกว้าง ความสูงที่มากกว่า Toyota CHR กันเลยนะครับและมิติตัวถังขนาดนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามีความกว้างใหญ่ยาวมากที่สุดในรถตลาดกลุ่ม B SUV Crossover กันแล้วนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่หลุดมานี้นะครับ ก็มีการคาดการณ์กันออกไปนะครับว่ามิติตัวถังนั้นก็จะใช้แพลตฟอร์มของเจ้า Toyota Corolla Altis นั่นแหละครับ ยิ่งด้านภายในนั้นผมว่าแทบจะเหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ยังไงแล้ววันที่ 9 นี้ก็ต้องไปคอยลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะเหมือนกับ Altis หรือว่ามันจะไปเหมือนกับ Toyota CHR อันนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนะครับ ส่วนด้านราคาของเจ้า Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้นะครับ ผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ใน range ราคาประมาณรถ B SUV ทั่วไปนะครับ เหมือนกับค่ายอื่น นั่นคือราคาประมาณ 900,000 กว่าบาท จนไปสุดที่ 1,200,000 บาทกันเลยนะครับ ราคาไม่น่าจะหนีห่างต่างจาก CHR มากเกินไปนัก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารการเปิดตัวของเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้ที่กำลังมีการเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 นี้อย่างแน่นอน ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในและราคาจะเป็นเช่นไรนั้น ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ทางช่องcar365นั้น ก็จะมาทำการเจาะลึกถอดสเปค มาให้เพื่อนๆแฟนๆชาวcar365นั้น ได้รับชมรับทราบกันต่อไปนะครับ ติดตามชมที่ช่องcar365นี้ได้เลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า All New Toyota Corolla Cross ใหม่ตัวนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ